โถ สวัสดีค่ะ มาเลยจ้ะมากินข้าวแลงนะจ้ะเด้อ
I'm not ready.
หืม
Too early, ready.
ไม่ใช่ยัง
เขาเรื่องอะไรเว้ย
ข้าวแลงข้าวสวยข้าวเช้าพร้อมกันเลยจ้ะ ทอดไข่ดาว
Forgot the bread
ทอดไข่ดาวกับหยัง
again.
ลาบหมูค่ะ ลาบหมู ลาบหมูดิบ ลาบหมูสุก ต้มส้มไก่บ่แม่นต้มส้มไก่แต่ต้มซุปไก่
ลาบหมูสุกอันลุยไป
ลุยค่ะ ลุยทุกอย่าง แซ่บคักจ้ะแซ่บหมูตะไม้ได้เฮียนงานแม่จ้าญาติไอ้เพื่อนยาย เมเซียวยายตั้งแต่สมัยตั้งแต่เป็นสาวไอ้ อันแฟนเพิ่น ตาเพิ่นเสียเนาะจ้ะเนาะก็เลยได้ไปพายายไป มาที่นี่ก็เลยได้ ไอ้มากินข้าวก็ได้มากินข้าวอยู่เฮียน มาเด้อจ้าเด้อมาเด้อฮันนี่ดูลูกดิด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 ผักติ้วจะผักติ้ว พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่เก็บ You have to eat with the raw beef.
Is that what I've just got off? Is that what I've just got off the line?
อ่าฮะ yeah. หมู จ้ะ
Okay, explain where we've been. As you can see, we're all in black.
หิวแห้ง จ้ะแปลหิวแห้งแปลบ่ได้เอาขาไอ้ กล้องมาเพราะว่าหยังบ่คิดว่าสิได้มาถ่ายวิดีโอเบิ่งพ่อใหญ่คุยอันผักติ้วกับลาบหมู ซิมมึงดูแซ่บคักบ่ แซ่บบ่
No.
Let's go very well. Yeah.
No, you know what I know?
Nothing, just clean and I eat. ผักติ้วจ้ะผักติ้วมันเข้ากันได้มันเป็นสีส้มอุ้ยห้วยเอาใส่หยังกะแซ่บแกงเห็ดกะแซ่บ กินกับลาบกะแซ่บ ให้พ่อใหญ่เก็บก่อนสิมา <laughs> เอาทั้งลาบหมูทั้งลาบหมูทั้งไข่ดาวโอ้ย
So many real good.
<laughs> เออ
ลาบหมูเราก็ยังไม่แล้วไข่ดาว
เออยังจำไข่ดาวเสืออยู่แซ่บบ่แซ่บคักบ่
Might be a bit overcooked.
แซ่บคักจ้าแซ่บคักนี่มาแต่เฮียนงานล่ะจ้ะนี่ลาบหมูเขาเจ้าใส่หนังหมูหลายหลายพ่อ ใหญ่ก็ได้ไข่ดาว
How many have
ลาบสุก
Okay.
ซุป very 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 delicious. You want to try? ซุปไก่จ้ะเขาเจ้าต้มซุปไก่แซ่บแซ่บแปลว่านะ
On.
เนาะ <laughs> พากันกินข้าวก่อนก่อนคือกินข้าวเย็นยายก่อนจังพาสิพากันเมียบ้าน แซ่บคักจ้ะแซ่บคักมีแต่ปากก็พยายกินได้จ้ะลุยลุยค่ะลุยโอเค ค่ะ
Can I ask you, no, hang on, before we go, one question I want to ask.
ว่า น่ะ อ่าฮะ
That's raw, that's cooked.
อ่า Yeah.
Has it got all the same ingredients in?
Yeah.
So
But if they gonna take different อ่าฮะ
basically they make it like that and then they do it raw
อ่าฮะ
and then they cook it.
อือฮึ yeah
I haven't had any cooked stuff yet.
นี่เอาซิมมึงดูสันนะซิมดูซิซิมดูซิอันนี้รูปลาบสุกจ้ะอันนี้ซิมดูซิผักติ้วใส่ด้วย Vegetable as well.
No.
No, just put in now. You already <laughs> แต่ว่า
Ah.
แซ่บแซ่บ <laughs> เดี๋ยวมันสิมาทันกัน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิกินเบิดก่อน
Don't take my picture.
โอเค
Bye.
Bye for now.
We're being busy.
You forgot something. Babe. แก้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  <laughs> ลืมไหมลืมมาให้ลืมมาให้ <laughs> ยาฆ่าพยาธิ <laughs> ยาดองค่ะยาดอง
99% in it.
อือฮึยาดองยาดองอึบแซ่บบ่
Oh yeah, delicious.
<laughs>
We do it for a reason.
เออเออ <laughs> Oh, when after that you gonna eat this, it's gonna be very, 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 very nice. Come on.
After one more of that, I'll be eating this and singing.
<laughs> ปุ่นคำบักใหญ่
That's smaller. You'll have to get it.
จัดเลยจัด
You'll have to open the other bag.
ยะยะยะแซ่บเป็นไดบัดนี้เป็นไดได้ยาลองได้ยาฆ่าพยาธิได้แล้วก็มันก็เป็นหวานหวานทันตัวเนื้อก็แซ่บทันตัวโอเค done. Try.